หลังจากที่เราสมัครสมาชิกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการเข้าไปในห้องโลกเสมือนจริงเนี่ยหรือการสร้างห้องเองสร้างโลกเสมือนจริงเองทำอย่างไรไปดูกันนะครับ สร้างห้องเรียนเสมือนจริงครูทุกคนทำได้ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 และ episode ที่ 2 ของเว็บไซต์ Spatial.io นะครับหรือเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการสร้างโลกเสมือนจริง สร้างห้องเรียนเสมือนจริงนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าโลกเสมือนจริงที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ที่มีคนสร้างไว้แล้วเนี่ยน่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน และถ้าเกิดเราจะสร้างห้องเสมือนจริงเองหรือสร้างโลกเสมือนจริงเองเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนเนี่ยมีวิธีการอย่างไรทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Teachdent Share ก่อนไปดูกันต่อเลย อย่างแรกที่ผมค้นพบนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดนะถ้าเกิดผมบอกผิดต้องคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยใต้คลิปนี้นะครับผมพยายามลองเข้าเว็บไซต์นี้โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows 7 หรือ Windows 7 นะครับที่เป็น 32 บิต ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ ทำยังไงยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับค้างบ้างหลุดบ้าง Error บ้างมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกที่พบและน่าจะเป็นข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้นะครับ1คือค่อนข้างที่จะใช้นะครับอินเทอร์เน็ต ความเร็วนะครับน่าจะต้องสูงพอสมควรประมาณหนึ่ง ข้อแรกที่พบนะครับอินเทอร์เน็ตต้องแรงพอสมควรข้อที่2นะครับ คอมพิวเตอร์หรือนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเข้าเนี่ยน่าจะต้องมีความแรงประมาณหนึ่งถึงจะเข้าได้ อินเทอร์เน็ตต้องดี นะครับความแรงของอินเทอร์เน็ตต้องดีความเร็วของคอมพิวเตอร์ ของโน้ตบุ๊กก็ต้องดีประมาณหนึ่ง นะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้กราฟิกค่อนข้างสูงมากๆนะครับแล้วอาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ อาจจะทำให้นักเรียนบางคนเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดไปก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันล่างคลิปนี้นะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราจะเจอแท็บเมนูอยู่2อันคือ Explore กับ Space Explore นะครับก็คือโลกเสมือนจริงที่มีคนสร้างไว้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักอันหนึ่งนะครับ ขออนุญาตพาไปดูนะครับเป็นแกลเลอรี่รูปภาพตรงนี้ก็แล้วกันนะครับกดเข้าไป ก็จะทำการ loading แป๊บหนึ่งนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะทำการ loading เพื่อประมวลผล องค์ประกอบต่างๆนะครับ ในโลกเสมือนจริงที่เราเลือก อันนี้เป็นของที่ มีคนสร้างไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในห้องของโลกเสมือนจริงแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้คุณครูก็อาจจะมอบหมายให้นักเรียนเข้ามานะครับ เพื่อมาเยี่ยมชม เพื่อมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นะครับ มาดูซิว่า นักเรียนชอบอันไหนบ้าง ชอบภาพไหนบ้างนะครับ ลองเข้ามาดูและลองวาดตามบ้างนะครับ หรือจะลองไป ห้องนะครับ หรือว่าโลกเสมือนจริงในอันอื่นๆก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับ แกลเลอรี่นะครับ ผมเป็นแกลเลอรี่รูปภาพ ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ดูเมนูนิดนึง ซึ่งผมจะพูดถึงในคลิปนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เดี๋ยวจะยกในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าสาระสำคัญของคลิปนี้คือการเข้ามาดูห้องที่คนอื่นสร้างไว้ โลกเสมือนจริงที่มีคนทำไว้แล้ว กับอีกอันนึงนะครับ ก็คือไปสร้างเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เมนูนิดนึงนะครับ ทางด้านมุมล่างซ้ายจะมีรูปไมโครโฟนนะครับ กับกล้องวิดีโอตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ หรือจะเปิดปิดทีหลังก็ได้ จะใช้ในกรณีที่เราต้องการจะพูดคุยสื่อสาร หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆที่อยู่ในห้องเดียวกันกับเรา แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรากดเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วทำการหมุนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ตัวอวตารของเราเนี่ย จะหันไปในทิศต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมหมุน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 แบบนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็หมุนนะครับ จะลงมองดูข้างล่างก็ได้นะครับ จะมองข้างบนก็ได้นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราต้องการจะขยับเดินไปข้างหน้าเนี่ยทำยังไงนะครับ จะอธิบายสั้นๆอีกเช่นกันก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถอยหลังหรือการไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยเด็กๆนะครับ หรือว่านักเรียนเนี่ยจะถนัดมากๆ เพราะอะไรครับ เพราะปุ่มที่ใช้ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถอยหลังซ้ายขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่เด็กๆ หรือว่านักเรียนเนี่ยใช้เล่นเกมกันเป็นประจำนะครับ นั่นก็คือ A W S D ตัว A คือการเดินนะครับ ขยับมาทางซ้าย ตัว D คือมาทางขวานะครับ แบบนี้ ตัว A คือการ เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ส่วนตัว S คือการเคลื่อนที่ถอยหลัง นะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเกิดเราอยากดูรูปไหนนะครับ ในรูปนั้นๆจะมีแว่นขยายอยู่ นะครับ เราสามารถกดไปที่แว่นขยายเลยก็ได้นะครับ จะเป็นการซูมรูปนั้นขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะมีรูปภาพ มีคำอธิบายนะครับ มีชื่อภาพนะครับ ใครเป็นคนทำนะครับ แล้วด้านล่างนะครับจะมี 3 ปุ่มก็คือปุ่มไปทางซ้าย ในกรณีที่เราอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วเราไม่อยากเดินบ่อย เดินไปเดินมาบ่อย สามารถกดใช้ปุ่มเลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้ได้ ปุ่มตรงกลางก็คือการให้มันเล่นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเลิกดูก็แค่เดินถอยหลัง นะครับเดินถอยหลังมาในลักษณะแบบนี้ นะครับจะไปห้องต่อไปก็ลองเดินไปได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการที่เราเข้ามาดูห้องของผู้อื่น หรือว่าโลกเสมือนจริงที่มีคนอื่นสร้างไว้ ต่อไปเราจะไปดูในกรณีที่เราสร้างเอง คุณครูสร้างเองกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะขออนุญาตออกจากห้องนี้ก่อนก็คือมุมบนซ้ายนะครับ จะมีปุ่ม leave คือการออกนะครับ แล้วก็ leave อีกครั้งหนึ่งออกเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการถอยกลับมาที่หน้า Space นะครับ ในส่วนของหน้า Space เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วมันจะมี 2 เมนูคือ Explore กับ Space Explore คือการเข้าไปในโลกเสมือนจริง หรือว่าห้องเสมือนจริง ที่ผู้อื่นสร้างเอาไว้นะครับ ก็จะมีห้องที่น่าสนใจมากมายเลย บางห้องจะเป็นห้องแบบที่ Account แบบฟรีเนี่ยไม่สามารถสร้างได้นะครับ Account แบบฟรีไม่สามารถสร้างได้ เรามีสิทธิ์เข้าไปดูได้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากสร้างเองเราจะกดมาที่ Space ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกดไปที่คำว่า New นะครับ ก็จะมีห้องให้เลือกไม่มากหรอกครับสำหรับแบบฟรีๆนะครับ คุณครูก็สามารถเลือกตามใจชอบได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นห้องที่ใกล้เคียงนะครับ กับห้องเรียนจนเกินไป ซึ่งห้องเรียนจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับ ห้องเรียนจริงๆเนี่ยไม่มีแต่คุณครูสามารถที่จะเลือกนะครับ ห้องที่มีให้อยู่เนี่ยประยุกต์เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ เพราะไม่จำเป็นจะต้องเรียนในห้องเรียนเท่านั้น และสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นว่าการเรียนรู้นอกห้องเรียนก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เหมือนกัน หรือว่าเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเลือกไปที่ Auditorium นะครับ กดเลย อารมณ์สไตล์คล้ายๆกับโรงหนังนะครับ อันนี้ โอเค กดเข้ามาก็จะทำการ create your space สักแป๊บหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าช้าเร็วขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต และความเร็วของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยบอกเลยของผมเนี่ยกระตุกจริงๆนะครับ เนี่ยกระตุกจริงๆ แสดงว่า ความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็ พอใช้ได้นะครับ ความเร็วของคอมพิวเตอร์ก็พอใช้ได้ที่ยังพอเข้าได้ พอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นการสร้างห้อง ง่ายๆ ก็จะเป็นห้องเปล่าๆนะครับ ตรงกลางจะมีคล้ายๆเป็นจอหนังนะครับ อธิบายง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับ auditorium แล้วก็ถ้าเกิดเราหมุนดูไปรอบๆ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับ ให้คนเข้ามา ในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เข้ามานั่งเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กันได้ เนี่ยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้เรียนรู้ว่านะครับ การเข้าไปในห้องที่คนอื่นสร้างไว้เข้ายังไง เดินแบบไหนหมุนแบบไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดต้องการจะสร้าง ห้องเองนะครับ สร้างโลกเสมือนจริงของตัวเองเนี่ยมีวิธีการยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้กันต่อลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวประมาณหนึ่งและไม่อยากทำยาวจนเกินไป ยอมรับตามตรงครับว่ายิ่งยาวนะครับ คลิปยิ่งยาวสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ Spatial.io คอมพิวเตอร์ไม่ไหวจริงๆครับ คอมพิวเตอร์ไม่ไหวและ ตอนที่ไฟล์มันออกมาเนี่ยมันจะ มีขนาดที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องซอยคลิปเป็นตอนสั้นๆ และตามสไตล์ของ Teachdent Share ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยและแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share นิดนึงด้วยการกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปลองสร้างนะครับ